ลิจะมาซะข้าว ซะข้าวเหนียวใส่แดดจ้ะมื้อนี้ คือสิได้เก็บอยู่ ข้าวเหนียวบ่หลายบ่หนา คือสิได้เก็บอยู่จ้ะมื้อนี้ แดดออกมาแล้ว ซะข้าวใส่แดดจ้ะ เศษเฟียง เส้นเฟียงสิเห็นเฮาก็เก็บออก เพราะว่าเพิ่นจะได้แห้ง คันเพิ่นบ่ออกแล้วเพิ่นบ่แห้งแล้วข้าวสิซุ่มจ้ะ ถ้าเห็นก็คือเก็บออกนำเนาะจ้ะเนาะ บ่ออกข้าวเฮาสิซุ่ม ดอกไม้ลงมาดีๆ ดอกไม้ก็ได้ ปลูกไว้หลายก็บ่ดี รวมใส่ข้าว สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง แต่ว่าก็โลนลงมา เฟียง เศษฟาง บางคนเพิ่นตากเพิ่นก็จะบ่ได้กวาดได้ท่อน ยามมื้อแลงเพิ่นก็จะปล่อยไว้เลย ตากน้ำหมอกไว้เลย แต่แม่ลิอัน ที่แม่ลิแคบ แม่ลิเริ่มเก็บ เอาเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้กลับข้าวนำจ้ะ เพราะว่าข้าวทางใต้ก็สิได้ขึ้นมาใส่แดด กลับเม็ดใต้ขึ้นมา ที่เฮาน้อย ที่เฮาแคบ ต้องพยายามกลับเอาจ้ะ กลับเอา เอาแล้ว เอา ปาดโถ เป็นนายฮ้อยตัวสนี่ ดีแท้ได้เป็นนายฮ้อยเลย วานผู้ใดมันยาติ ยาเพิ่นเป็นนายฮ้อยร้อยกระบี่เลยบ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า